สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy แล้วมาพบกันอย่างนี้นะคะ ในช่วงที่ห่างหายกันไปนานนะคะ กับช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองนะคะ ที่วันนี้นะคะมาทำ Reaction ในรูปแบบใหม่แบบ New Normal นะคะ ก็คือเพื่อนไม่สามารถมา Reaction ด้วยกันได้แบบ Real Time นะคะว่าช่วงนี้ก็มีโควิด มันก็ระบาดหนักอยู่เนาะเราก็ทำการแบบ Reaction แบบ New Normal โดยการที่เราทำการแบบว่าวิดีโอคอลคุยกัน แล้วก็เปิดซีรีส์ดูไปพร้อมๆกันนะคะ โดยที่วันนี้นะคะมันก็มาถึงแล้วนะคะ ก็คือวันที่ในวันที่ trailer นะคะแปลรักฉันด้วยใจเธอภาค สอง ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ ก็สามารถนะคะกด subscribe ได้หรือว่าย้อนกลับไปดูอ่ะ playlist เดี๋ยววิขึ้นตัว i ไว้ให้นะคะ เกี่ยวกับ การ reaction ของเราในช่วง willvyywhy Reaction นะคะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ I promise you the moon นะคะ part สองนะ ฝากเราติดตามด้วยนะคะ มาแล้ว มาแล้วค่ะทุกคน
มึงว่า ตอนเราไปอยู่ที่นั่นอะ มันจะเป็นยังไงวะ
กูว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
มึงอยากเป็นนักแสดง
อุ้ย
จะทำเบื้องหน้าต้องรู้เบื้องหลังก่อนเปล่า ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
ชงเก่ง
เดี๋ยวสักวันนะกูก็จะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
อ๋อ เจ้าของด้วยอ่ะ
เราสองคน
เราสองคนนะ กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
โอ้โหมันเป็นดาราด้วยกันจริงด้วยอ่ะ
โอ้
ความฝันของมึงอะ คือการได้ทำละครเว้ย
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยเหรอ มึงดูเหงาอ่ะ
อืม
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเรา ทั้งสองคน เคยมีแฟนใช่ไหม
เอ้ย
โอ้โห เอ้ย
อะไรกะโอบ้า กูบอกแล้ว
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ
กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้วอะ ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
โอ้โห
มีสมาธิหน่อย
แต่เอาแขนอ่ะ
โอ้
ลืมโอเอลไปซะ
โอ้ นั่นไง
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะ ได้จริงกูเป็นคนแบบเนี้ย มึงจะไม่ชอบกูอย่างนี้ปะ
โอ้โหตั้งใจ
กับโอเอ๋วอะดูแลกันให้ดีๆนะลูก
อืมมาพูด
มึงรักปะ
แสดงว่ามารู้ โอ้ยฉากโอเชียนเวิร์อีกแล้วว่าฉากแบบเนี้ย
มันต้องต่อปะ
โอ้ย พบกันยี่สิบเจ็ดนี้เรากันต่อไปได้เลยอยู่ในช่วงของการ
จบแล้วเหรอ
เนี่ยเขาเจอเขาเจอกันแล้วเขาเจอ
recap นะคะ เอ อ
อ่าใช่ปะ
เลย
เขาเขา
แล้วแบบยัง
แสดงว่าเขาต้อง
ยังมองด้วย
แล้วก็มีแซะ
รู้
สายตา
ใช่เรามีแซะว่าแบบเออก็ต้องทำเบื้องหลังก่อนป้าอะไรอย่างเงี้ย เออใช่
แต่ว่าแบบ ออกไปเป็นตัวร้ายเหรอ
เป็นอีก
อ่ะหนูเชียร์ประมาณนั้นแล้วกัน
เป็นอีกคนที่รักเออเป็นอีกคนที่รักเธอเพราะว่าลูกเราสวยไงต้องมีต้องมีคนชอบอ่ะอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงเมื่อกี้เราพูดคุยกับบิ๊กต่อถึงเรื่องไอ้นี่จุดจุดเปลี่ยนผ่านของเขาที่มี conflict ก็คือ โอเอ๋วไม่ชอบไม่อยากไม่อยากเรียนอยากย้ายภาคจากจากที่ดูในในใน
ใช่ใช่
trailer เหมือนน้องไม่ joy ปะ
แต่ว่าแบบอยากย้ายภาคแล้วอ้อเอ๋วเรียนละครเหรอ
เหมือนน่าจะเรียนละครปะ
มันมีเหมือนเหมือนเหมือนนางเหมือนนางทำรายการหรือเปล่าคะที่แบบแล้วมีตอนที่บอกให้กำลังใจกันว่าแบบเออเนี่ยทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วพอพอตัดมาอีกรอบนึงก็ดูเหมือน
อืม
fail fail
อืม
อะไร ก็น่าจะหลายๆอย่างหลายๆประเด็น
มันจะมีแนวแบบ ถ้ามาจากชีวิตจริงก็อารมณ์แบบ อาจจะทำรายการลง YouTube หรือว่าลงอะไรเงี้ยแล้วแบบมีคอมเมนต์ไม่ดี
อืม
ผมเห็นหน้าปก trailer
ทำไมหรอ
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วฉากในอ่างฉากในอ่างฉากสระผมในอ่าง มันก็รีมาถึงฉากสระผม
แล้วมันมีฉาก ใช่
ภาคหนึ่งอ่ะ
ฉากที่แบบ จุ๊บกันด้วยอ่ะแบบตอนที่แบบเขี่ยเขี่ยปากกันแล้วก็จุ๊บกันแล้วแบบ
อืม
โอ้ยแล้วต้องแบบดูแบบคู่รัก ตอนแรก
ก็เหมือนข้าวใหม่ปลามันแหละ
ๆไม่รู้ว่าแบบเขาจะเล่นไปจนถึงปีไหน
ก็คง
หมายถึง
อาจจะยังไม่ถึง part ปัจจุบันปะ
สาม
อืม
หนูว่าน่าจะถึงปีสอง ตอนตอนที่เปิด teaser มาเขาเขานอนคุยกันว่าแบบเออเนี่ยถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นอะมันจะเป็นยังไง
ซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะอาจจะอยู่อยู่ยังไม่เปิดเทอมปีหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ย ใช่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 
อ่า จากที่เรียนมาอาจจะยังไม่เปิดเทอมปีหนึ่งหลังจากนั้นพอพูดนั้นจบมันก็เหมือนย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดก็คือเหมือนเริ่มเรียนปีหนึ่งแล้วเพราะว่าผมยังเป็นผมสี่ปกติ
ใช
ปุ๊บ
ใช่
แล้วมันก็จะมีตัดสลับไปที่เป็นผมสีก็คือเอ้ยมันตัดไปสลับไปที่นั่นก่อนที่แพรบอกว่าเป็น anniversary หนึ่งปีอ่ะแสดงว่าครบแล้วหนึ่งปี ก็คืออาจจะเรียนจบแล้วปีหนึ่ง
ใช่แล้วก็สีผม
เออแล้วก็สีผมเปลี่ยนมาช่วงตอนปีสองแต่เหมือนของที่เต๋ถ่ายอ่ะเหมือนเป็นละครเวทีเลยเนาะ
แต่เรียนละครเวทีได้เลย
อาเต๋เรียนแล้วเพราะมันเหมือนฉากการเซตฉากอะไรเหมือนกันการเรียนละครเวทีมากๆอ่ะ
แต่ว่าเรียนละครถ้าเรียนอย่างเขาเรียนที่อักษรอ่ะ มันก็ละครเวทีเหมือนกันนะเอกละครแล้วก็แสดงละครเวที
อืม อืม
มันเขียนว่าห้องชมละครใช่แล้วค่ะ
เออ
นะคะละครเวทีพี่พี่รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนละครเวทีมาก
อี พี หนึ่งเราคงได้ดูแบบ ย้อนมาว่าเออก่อนจะไปมหาลัยเป็นยังไงเพราะว่า
อืม
มันจะมีฉากหนึ่งที่ที่เขาเห็นเป็นโปสเตอร์หนังแล้วแบบ คือ คือเต๋อ่ะเขาเขาเป็นลุคมัธยมเลยแบบมัธยมเลยแล้วแบบ
อืม
ทำไมทำไมเขาไม่ดูแบบ
โต
เหมือนที่เราเห็นเขาล่าสุดอะไร
อ่ะอ่ะไม่เหมือนใน เอ็ม วี
ใช่แล้วแล้วเขามีมีชวนแบบว่าเออไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วตัวโอเอ๋วก็ถามว่าอ่ะ
เออ
แบบฉันกับคุณเหรออะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า
เขาสับขาหลอกเราอยู่ว่า ก็ตอนเนี้ยเรางงสีผมเขาว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนสรุปก็คือหนูคิดว่าน่าจะเป็น ช่วงก่อนแล้วก็ขึ้นปีหนึ่ง
อืมฉากมันจะมีฉากใน trailer ที่เตะไปแอบมองอีกแล้วอะ
เออแอบแอบแอบ
แอบแอบดูเขาอะแล้วมันก็ตัดฉากไปตอนที่โอเอ๋วกำลัง drink อยู่อะมันเหมือนตัดสลับอะ
เออ
ไม่ใช่แบบแต่อ้อแอวไปแบบ มันมีฉากหนึ่งที่แบบเดี๋ยวเราไปอยู่บนโปสเตอร์ด้วยกันนะ
อืม
ไม่ใช่แบบมันมีแบบใครคนหนึ่ง ที่เสียสละให้อีกคนหนึ่งอยู่บนโปสเตอร์นั้นอะ
อีกแล้วเหรอ
เอาแล้ว
แล้ว
เหมือนเลือกได้คนเดียวไม่สามารถมีพระเอกหรือนางเอกได้สองคน
อืม อารมณ์แบบไปออดิชั่นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนแบบ ถ้าแบบติด สองคนอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องมีตัวจริงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คือตอนเนี้ยไม่รู้ว่า
แต่อาจจะ
ว่าโอเอ๋วว่า
พูดด้วยอารมณ์หรือเปล่า
ว่าโอเอ๋วอยากเป็นนักแสดงจริงๆหรือเปล่าอ่ะเพราะเหมือนแบบในในช่างแรกเต๋อะมันมี passion มากในการที่อยากเป็นแบบนักแสดงแบบซีรีส์จีนแต่เหมือนแบบโอเอ๋วโดนโดนเหมือนแบบ เหมือนเหมือนก็ก็อยากทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนโดนดูถูกว่าแบบไม่สามารถเข้าได้หรอกเพราะมึงไม่เก่งนู่นนั่นนี่แต่เหมือนพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าเนื้อแท้ว่าน้องอ่ะอยากเรียนสายนี้จริงๆหรือเปล่าไง
เออ เพราะว่าตอนเด็กของฟ้าจินก็บอกอยู่ว่าใช่ป่าวว่าเป็นคนแบบฝึกง่าย
ก็ เบื่อง่าย
เออใช่เบื่อง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่รู้ว่าน้องอ่ะอยากทำมันจริงๆหรือว่าอยากทำเพราะว่ามีคนที่เขาชอบเขาชอบอ่ะทำในสิ่งนั้นไง
หรืออาจจะมีแบบประเด็นเหมือนแบบ ความฝันของโอเอ๋วมาด้วย
อืมว่ามัน
โอเอ๋วอาจจะแบบเป็นเรียนทำอาหารและชอบ
ว่ามันคืออะไรกันแน่ อืม
ก็เลยอยากเปลี่ยนไปเรียนทำอาหาร
ด้วยความที่รู้สึกว่าหนูว่ามันน่าจะมีเสียงหรือคำพูดที่น่าจะรุนแรงด้วย
ใช่
อืม
ใช่เพราะว่าคนคนหนึ่งถ้าตัดสินใจว่าแบบ อยากเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันมันน่าจะหนักมาก
อืมมันต้องอิมแพคกับเขามากๆเหมือนกันอ่ะ
ๆใช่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 ค่ะหนูหนูก็ว่าน่าจะประมาณนั้น
แล้วถ้า
แต่ว่าประเด็นที่บอกว่าเสียสละก็ก็น่าสนนะหนูว่าแอบหนูว่าถ้านา
อืม
เป็นไรอีกแล้ว
ดาวตรงนี้มามาขยี้เนี่ย
เป็นเป็น เป็นพีใหญ่น่าน่าเล่นอยู่อันเนี้ย
คือคือ ใช่แต่ว่าด้วยซีซั่นหนึ่งเขาทำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีโอกาสห้าสิบห้าสิบ
แล้วแบบ character ของตัวโอเอ๋วเนี่ยอาจจะโดนคนแบบ คนที่แบบ ไม่ค่อยโอเค
ที่มหาลัย
คนทั่วไปคนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเค ทำให้โอเอ๋วรู้สึกเหมือนแบบไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ
อืม สังสังคมที่ไปอยู่อ่าอ่าอ่า
แต่ที่ฉันเป็นตัวฉันอย่างเงี้ย กลับทำให้ฉันโดนด่า
อืม
เหมือนแบบเหมือนแบบ
อ่าก็ก็อาจจะมีส่วน
อย่างถ้าแบบถ้าพูดไปถึงแบบ อย่างน้องน้องตอนแรกอย่างเงี้ย น้องก็โดนเยอะเลยใช่ไหม
อืม
อ่าก็อาจจะมาถึงกับโอเอ๋วที่ว่าตอนแรกโดนเยอะแต่อาจจะสักอย่างหนึ่งทำให้รู้สึกแบบ ฉันเป็นตัวฉันแบบนี้ก็ได้ไม่เห็นต้องแคร์ใคร
อืม
อืม
ทำให้โอเอ๋วกลับมาเป็นตัวเดิม
ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเหมือนตอนแรกเราอาจจะแคร์คนอื่นหรือเปล่าเลยแบบแบบนั้นอะไรเงี้ย
แคร์คนอื่นจนแบบตัวเองรู้สึกแบบ
มันไม่ใช่ตัวฉัน
ไม่โอเคไม่มั่นใจอ่ะ
เออมันไม่ใช่ตัวฉันฉันไม่
เออ
self ในการที่ฉันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนน้องก็เลยอาจจะแบบเปลี่ยนผ่านอาจจะไม่อยากอยากเรียนภาคนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นไปได้
หนูว่าน่าจะใช้คำว่าเลิกกันเลย
หรือหรือ
ใช่เพราะว่าประเด็นเนี้ยหนูมูฟไม่ออกหนูเขาบอกว่า
อ่า
เอาเปาโอเอ๋วแบบลืมลืมโอเอ๋วเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือคำเนี้ยมันเป็นคำที่รู้สึกว่า
คือคือลืมเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันเหมือนคำที่
ทำไมต้องมาบอกให้ลืมอ่ะ
มันตัดกันแล้วอ่ะ
อ่า
หรือหรือไม่โอบต้องการเหมือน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 โอบเหมือนโอบรู้สึกแล้วรู้สึกอะไรกับกับเออกับโกเอลไปแล้วเหมือนกันอะ
ให้ลืมโอเอ๋วทำไมต้องให้ลืมอ่ะ
หรือไฟอะ หรือไฟไฟอะไรบางอย่างอะ
ใช่ มัน
หรือ
อาจจะบอกว่าให้ลืมแล้วก็โฟกัสการเป็น
หรือ หรือโอบจะมาเป็น character เดียวกับบาส แต่ดูที่
ไม่น่าจะใช่อ่ะ
ดูเป็น look ที่โตกว่าแบบ ก็คือแบบเหมือน
พูดไหม
หนูชอบนะ
เออชอบนะมันมันดูแบบไม่มันดูแบบว่าอาอาจจะแบบ peak ตอนสุดท้ายก็ได้เหมือนแบบมันเป็นตัวที่ทำให้เขาอะรักกันมากขึ้นก็ได้ถ้าเขาผ่านผ่านตัวละครเนี้ยไปได้อะ เพราะตัวละครเนี้ยเข้ามามีบทมีบทบาทในชีวิตคู่ของเขามาก ในความสัมพันธ์ของเขาครั้งเนี้ยว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันจะยุติลง ก็น่าสนใจนะ
หนูว่าไม่ใช่ หนูว่าไม่ใช่บอกให้ลืมเพื่อ เพื่อละครเพื่ออะไรแน่ๆคือเรา จุดที่เขามองกันอะคือหนูหนูรู้แล้วว่ามันแบบ ไม่น่าไม่น่าจะมองด้วยสายตาที่แบบ พี่กับน้อง
อืมอืมอืม
น่าจะหนูว่าน่าจะเลิกกันไปเลยไปไปช่วงหนึ่งเลยหนูว่า
อาจจะแบบ
แล้ว
ไม่รู้อะ
ใช่แล้วฉากที่มา
เออ
มาที่เราเห็นตอนจุ๊บ ไอเนี่ยกันอะไอ้บนเตียง
อืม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 
น่าจะเป็นหลังจากที่ปรับความเข้าใจกันแล้ว ใช่เพราะตอนนั้นดูแบบโตขึ้น
อืมอืมอาจจะห่างห่างกันสักพักแล้วตัวเองไปโฟกัสในในสิ่งตัวเองแล้วเหมือนประมาณว่าพอเขามันอยู่คนละที่กันแต่แต่คือคืออย่างน้อยก็ก็ยังพักที่เดียวกันใช่ไหมแต่แบบเหมือนว่าพอเราไปเรียนอ่ะมันอยู่คนละที่กันแล้วเหมือนมีกลุ่มกลุ่มสังคมใหม่แล้วเขาก็มีความผูกพันกับคนใหม่ๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันก็เริ่มห่างหายห่างหายไปมีจะมี
น่าจะมาต่อ ใช่ ใช่ เหน็บเหน็บแล้วมันมีฉากที่มามองกันอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ
อ่าอ่าอ่ามันมีต้องมีมันต้องมี
แน่แน่
something มันต้องมี something อย่างเนี้ยมันต้องมีพี่ว่าคนเนี้ยต้องมี something อะไรอยู่แล้วโอบอะเข้ามามี
อ๋อ
เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่งในเรื่อง
หนูนั่งยันนอนยันยืนยันเลยค่ะว่า
เป็นเป็นตัวที่มี Impact บอกเลยว่าเป็นตัวที่มี Impact น่าสนใจดี
ใช่ ดีมาก
ดี เราเชียร์ตัวละครดีเราชอบ
ๆพี่ดาเตยังมีปัญหาเตยังมีปัญหา
เอาอีกแล้วเหรอ ตอน part หนึ่งก็เชียร์เชียร์อะไรนะ
ส
ว่า
เชียร์บาสแย่
บาร์
มันก็เริ่มห่างกันขึ้นเรื่อย
เหมือนความสัมพันธ์มันไม่เหมือนเดิมไง
ๆใช่น่าจะหลายๆอย่างตรงนั้นตรงนี้
ห่างกันช่วงแบบ ห่างกันช่วงซ้อมละครเวทีปะ
อาจจะมีส่วน
แล้วแล้วอันเนี้ยหนูว่าน่าจะเป็น
เป็นไปได้
น่าน่าจะเป็นฉากที่กลับมาเจอกันอีกครั้ง
อืมแต่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เพราะน่าจะกลับมาเจอกันแบบว่าหลังจากที่ห่างกันไปไปค่อนข้างนานเพราะว่าแววตามันมันดูเหมือนแบบ
สักพักหนึ่ง
เหมือนกับเหมือนแบบ เนี่ย หนูจะพูดยังไงอะมันดูแบบเห็นปะคะ
อืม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 
มันดูแบบมองเหมือน
ดูห่างเหินคนนี้ใช่ไหม
แล้วมันมีคนที่
เออ
คนนี้คนนี้ไม่ใช่พีนี่
ไม่รู้ฉันไม่รู้จักชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลูก
คนนี้แหละที่เป็นเป็นเป็นคู่กับก้อยใช่คนเดียวกัน
ใช่คนนี้ไม่ใช่พี คนนะชื่อว่านะ
คนเดียวกัน
ตัวจริงชื่อว่านะ
แล้วพี่พี่คุกคนไหนใครที่แบบ
โอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนค่ะเจอกันวันที่ยี่สิบสอง เป็นไงคะ ดูกันจบแล้วนะคะกับการ Reaction นะคะ Trailer แปลรักฉันด้วยใจเธอภาค สอง จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย บอกเลยว่าแบบ มีปมหลายปมมากที่ทำให้เรานะคะ ต้องมามาคลี่คลายกันนะเนาะก็แบบเดากันไปต่างๆนานาแบบร้อยแปดพันเก้ามาก ก็เดี๋ยวรอดูติดตามนะคะอ่า Reaction นะคะ วันแรกฉายน่าจะมันวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ก็รอติดตามดูกันได้ เดี๋ยวเราก็จะมีการกลับมาทำ Reaction กันอีกเรื่อยๆ แบบใหม่แบบ new normal แบบนี้เนาะสำหรับเพื่อนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ให้วีด้วยที่สำคัญนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ติชมกันได้เมาท์มอยกันได้นะคะ ใต้ล่างคอมเมนต์นี้เลยเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน Reaction เจอกัน Reaction หน้านะ